พี่น้องจ้าเปิดมาก็เจออีกแล้วปุ้ยสองเคยนี่ มานแท้ๆ บางไหนพี่น้องสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขทุกคนจ้าบางเนี่ย อืม มีแต่ดอกงามๆ เดี๋ยวเขาก็สิมาหลอกตีนมัน เนาะ หลอกตีนเห็ดก่อน มีดอกงาม นี่บางไหนพี่น้องบางไหนอ่าตัว คือว่าแล้วพ้น คันมันแดดอีกนี่ก็ซ้ำซีออกอีกแล้วนี่ เห็ดก่อนเห็ดก่อ อันนี้เห็ดเท่า <laughs> เดี๋ยวสิเป็นเห็ดอัน เห็ดปวก เห็ดปวกตาบเนาะบ้านเขาเอิ้น อืมดอกงามเลยนี่มึงเนี่ยพี่น้องตีนกันใหญ่ๆ อ่าตัว หืม ยังเหรอที่ท่านมีไปกิน <laughs> ถามบักโน่ที่มันกินหรือมั้ มันบอกโกหกนะบักโน่นี่
ทำไม เราบอกกินแล้ว
ถามมันเออจะได้เงินมากินแล้ว
อะไรเห็ดปวกออกอย่างนี้แล้วเหรอ
ครับเพิ่งจะได้มาจ้า
มันจะเกินไปไหม
เพิ่งจะแดดเนี่ย
นี่ผ่านมันแดดนี่แห่งสีออนไลน์เนาะพี่น้อง
ครับ ว่าไม่เห็นไรเห็ดเมื่อวานเลยวันนี้เลยพาบาสินไป
อืม
มันออกแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานเห็นรอยเขาเก็บอยู่
บ่
สงสัยยายสองคนที่ไปหาหน่อไม้แหละ
เออ
ใครเนี่ย
เฮ็ดน่ะอันเฮ็ด
อันนี้
เฮ็ดน้ำหมาก
ใช่ดอกใหญ่
อันนี้สิเฮ็ดก่อน
อืม
ใคร
จะได้มีแต่ดอกงามๆพี่น้องมึงเนี่ย
ครับ
เนาะ
อ้วน
พอดีได้อ้อหนึ่งนะ
อืม
บ้าอ้วน
น้ำมันก็ยังอันแข็งอยู่เลยนี่นะ
จ้านั่นนั่น
มาเห็ด
มันแข็ง
ตรงมันใหญ่ไว้นะสวยนะ
กินกูกินเดียวเนี่ย
อืม
นั่นข้างล่างเออตัวนั้นแหละ
อืม เพาะคนนี่จ้ะ
มาเพราะฉะนั้น
หมาหน่อยได้นะ
ได้
เดี๋ยวแล้ว
เฮ็ดลูก
อะไร
ปลามากินได้ไหม
เออเดี๋ยวก่อนเรายังไม่เสร็จเลย
อยากถามปิงปลาบ่ เพาะเอ้ยทายให้เนี่ยมาเบิ่งนี่มีแต่ดอกงาม พอพ้นมาแห้งเนาะนะ
อืม
อืมสามีพอดีนี่พี่นก
ครับ
แกงก็แซ่บเลยนี่หนึ่งก็แซ่บซ้ำนี่
นี่แหละใช่กอไผ่ที่บอกสินเงยไปเขาบอกจ๊ะเอเขาบอก
บ่
อืมเดี๋ยวมันออกหลบๆนะมันออกเข้ามาข้างใน
นี่อืมจำนี่ก็ได้
อืมเขามันสิป่าๆแน่
อืม
หกๆแน่
ได้หวยบ่นี่นะมันจะหวยบ่
ข้างล่างแหละ
เออ ข้างล่างหั่นล่ะ
อืมไปบอกเขา <laughs> บอกเขา
เดี๋ยวเจสเดชได้ยินเนาะ
<laughs>
เออ
เนี่ยตะไคร้ได้ยิน
โอ้ยเรา เราบ่มีเวลาไปดอกว่าแต่
โอ้ยมันสิเป็นยังที่บ่มีเวลา แม่งยัง แต่มันไปงานศพ
ก็นั่นแหละ
สามงานมัน
ฮะ
อ่าอยู่ไสอีก
อ่ะนักกะอาจารย์นี่
เออ
ไปถิ่มอาจารย์แล้วก็สิมาทางนี้ต่อ
เขาลงมื้อใดลุงตาล
วันพฤหัสวันพฤหัสเบิดสอง
เออบ้านเฮานี่นะ
บ้านเฮานะ
อืม
เก็บออกมาลูกเก็บออกมาทำเก็บออกมาให้แม่
ยังบ่ได้ลงป่าบ่อันหาเก็บนะ
มื้อนี้
เออข้อยนึกว่าลงแต่บ้านยังเนาะ
เขานึกว่าแต่เขาลงเมื่อวานแล้ว
บ่ บ่เขาจะไป ลงมานี่นะ
โดยโดยหาลูกหาหลานเนาะ
อืม
บางเทื่อลูกหลานอยู่กรุงเทพกรุงไทย
ครับวันไทยแล้วบางทีเป็นอาทิตย์นะ
อืม
อืม
เพื่อจะมาฮอดเด้ลูกหลาน
อ่ะนั่งลงเออห้ามเก็บออกมาให้แม่ลูกห้ามเก็บออกมาให้แม่
ถ้าไปทำงานไกลๆด้วยคือเป็นอาทิตย์อย่างว่าเลย
ดูออกเด้อลูกดูออกเด้อ
โดย
ดูเอาออกมาให้แม่เอาออกมาให้แม่
แต่ไทยอยากกินไม่เท่าไรแล้ว แต่ห่อ
โอ้ย
โอ้ยเห็ดแห้ง
หำถือหรือหำทุบเดี๋ยวนี้
โอ้ยเป็นคือโพดดิ
อืม แล้วดินทรายนั่นน่ะ ว่าซิมแล้วเอาแค่ครึ่งหนึ่งก็เลยเอาแค่ครึ่งเดียว
อืมครึ่งเดียวพอ
เออ
โดยเออเห็ดปวกบ่เห็ดปวก
ปลาบ่
หยังลูก
ปลาบ่
เออหาอยู่ป่าพุ่นเลย
มีบ่
ไส
มีบ่ปลา
มีแล้วจั่งใดนี่
ไม่มีบ่อปลาเออ
ถ้ามีไหนไหม
โดย
เล็บโปนะ
เห็ดปอบเด้อ
ปลาบ่ปลามีบ่
มีลูก
มี
โดย
ไม่มีอะไร
เห็ดปวกคือกันลูก
ตีนยาวเลยเหรอพี่น้องเอ้ย ถ้ามันแดดแห้งนี่ก็แห้งซ้ำซีออกอีกเฮ็ดนะ
เออปีนี้เห็ดปวกออกหลายเดะ
อืม
มันท่าแดดว่านนี้ขนาดเพิ่นเบิ่นผ้าด่างน้อยหนึงเนาะลูกเนาะ
ครับ
พากันเว้ากันมื้ออื่นมันต้องออกแล้วว่ะ
ไปจริงๆด้วย
เหมือนผ้าด่างตอนไปเลี้ยงงัวตอนค่ำน่ะเด้
ไปจริงๆด้วยจะเอ๋เลย
แม่น
อืม
นี่เลยครับถ้าเขาไม่เก็บไปใต้นั่นอีกก็จะได้ผสมเยอะกว่านี้นะน่ะ
เออโอ้เขาเอาหลายเติบเด้
อืมแต่ถ้าเอาตั้งแต่ตูมเขามองเห็นน่ะ
แม่นเขาเอาตั้งแต่ตัวของเขาซองหน่อไม้เด้
อืม
มันผัดแปลนเฮ้ย
แม่จีออก
เกี่ยวมันเบิดนะลูกเกี่ยวมาให้แม่
จีออกหมด
ดูเอาเท่าละดอกลูกเอาเท่าละดอก
โอเค
อยากเท่ได้ป่าน
เอาหยิบออกทีแล้ว โอ้
อืม
เห็ดไข่หมุน
เห็ดไข่เละมาแล้วน่ะ
เจอกับหนุ่มกรเห็ด
อือ
อ่า โอ้ยเฮ้ยจะคือเอาสันเถอะ
ลุงเป็นคนงามเออ
จับแล้ว ครึ่งหนึ่งเลย
อืมพี่ดกมึงเนี่ย
มันมันอยู่ใต้
ไผสิฮู้มันสิเลิกเนาะ
มันอยู่ใต้กอไผ่ไง
โดยโดยโดยน้อยน้อยเออน้อยน้อยน้อย
ยังบักยาวๆอีกได้นี่ก็ได้ นะบักใหญ่ๆ
อันนั้นมันรกเกินก็เลยสับไปจุ๊บจุ๊บเลย
เอาส่ำนั้นล่ะ
กำลังสวยเหรอ
กำลังสวย
เดี๋ยวปลอกปลวกมันวิ่งหนีบอสซิว่างั้นแหละ
แม่น เทื่อหน้าอีกเด้เทื่อหน้าก็ยังสิไปเอาอีก
ปลวกมันตื่น
หมดแล้วบ่ลูก
มาแล้วลูก
หน้าข้างล่างหนูตกที่หนูน่ะขามันน่ะ
โดยเฮ็ดหยังอะนะเฮ็ดหยัง
เอ๊ะพอนะ
เห็ดปอกเนาะ
วิ ผมน่าเรียน
เห็ดไข่ลูก
ไป
โดย
ไปจุ่ม
ไปต้มบ่ลูก
อ่า
อืมต้มก็ต้ม
อืมหอมเลยค่ะ
เปลือกไข่หอม
วิ่งไหม
หอมอีก
ไป
ใช่ๆใส่เบิ่งพอดมเบิ่ง ใส่ให้พ่อดมดู อืมหอมหอมไปนั่งกับแม่ไปนั่งกับแม่
ชื่นใจ
นั่งลงนั่งลง
นั่งลง ไปลุง
โอ้ยจัง
ฮะหอมสิ
โอ
ดมเบิด
หอมหอ้ม
ยเนาะ
เออหอมว่าแต่กินไกลยังหอมดอกเล็กนิดเดียว
อา
อืม
เออ
เห็ดไข่อะลูกมันเป็นเห็ดปอก
คันบ้านพ่อนะเอิ้นเห็ดปวกนะถูกแล้วอะนะ
อืมไหนนี่
คันเห็ดปวกนี่เอิ้นเห็ดตาบ
อ้าว
อืม
อ้าวมันออกอยู่ในปวกไดอันเห็ดไข่ก็ได้
อืม
เห็นกะเตแล้วออกปวกก็เห็ดปวกอีก
โอ้ยบอกเลยมันมากินแตงกูนูนะ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ หมูมันไหล
น่ะ
หมูมัน
โดยโดย
เพหมูมัน
ให้เลือดไปอืมแม่นเลยดิ
แม่ วน
แม่นเต็ม
แม่อามา
แม่เห็ดไปคะเนี่ยแม่เห็ดไปคะเนี่ย
แม่อามา
เห็ดน่ะแหม
แม่บน
ป่น อยากกินป่นบ่เดี๋ยวนี้
บอง
บ่วง
อืม
อยากได้บ่วงบ่
อืม
เอามาเฮ็ดหยัง
อามา
อ่าตอนนี้ก็ได้ครึ่งหนึ่ง
มาดูอามา
ดอกงามมาเลย
นั่นแหละชุดเดียวกันนะ
หมู่เดียวกันเด้
บ่
สับทีเดียวชุด
สับพร้อมกันเลย
จบแล้ววะ
อืม มันเรียงกันเด้
ครึ่งหนึ่งเลย
ป้าครับ
โอ้แดดดีมื้อนี้มื้ออื่นน่าสิพุดหลาย
อืม
อืมค่ะมันแดดมันนะอ๋อเมื่อวานนี่แดดน้อยหนึ่งเนาะ
แต่บ่คักแต่มันเป็นดอกนี่แหล้วคือว่าแล้วนี่มันออกก่อนเนาะ
อืม
มันก็เลยเป็นดอก
อักเย็น
หอมมะลิเนาะ ไม่หอม
แต่แม่ ไอ้แม่แต่แม่
เนาะ เออถ่ายแม่ถ่ายแม่อ่าป๊าป๊า
บ่ได้น้ำ
อ่าบ่ถ่ายหำ
อืม
อืม
อืมบ่ถ่ายหำก็บ่ถ่าย
ไปอยากท้ายหำ
อา
อืมก็ใช่ครับ
เนาะพอ
อา บ่ถ่ายหำ
ข่าวแล้วไอ้แจ็คไปหรือยัง
แม่อามาจุน้ำแตก
กระซ้ำลูกมันมันคุ ดู
แม่น้ำจุดเดียวนะแม่
ดูดู
นั่นแหละยุง
ทำไมอะ
ดู
นั่นแหละจังหวะนะ เดี๋ยวมีผู้ใหญ่ที่บริจาคให้ลงศพ
อย่าเห็ดแห้งนะลูกอย่าเห็ดแห้งนะไม่แห้งกระดอกบาน
อามาแม่อามา
เดี๋ยวไม่เห็ดให้มาค้ำจึงเอาเข่า ซ้ำลูก อ่ะลูกเอาวางคือขอเด้อลูกเด้อวางขอเด้อ วางขอเด้อ อ่ะกับบริกินเห็ดปวกฮอดอาทิตย์ละบ่เฮ้ย
บ่ทันฮอดจ้ะ
ย่างเลยเนาะเอาเด็กน้อยฮะก็มาบ่ทันอันนั้นเนาะ ไปอ่างเขาเอื่อย ไปอ่างเขาเอื่อยอีกแล้วทีนี้
ได้สิ่งว่า ยังค่ะ
นั่งลงลูกนั่งลง นั่งลงนั่งลง
ไปท้ายลูกไปท้าย
สิไปไสบัดนี้ อ้าวป้าลุงสิเวียนหัวแหละ
นี่บางในดอกงามแท้นี่ลูก หอม
โทรหาอีแม่ซ้อนกับบ่ติดพี่น้องเอ้ย ก็อีแม่ซ้อนก็เขาบ่อยากเว่าเรื่องเยียวยาแม่เฮาก็ได้เขาเมื่อยด่าแล้วพี่น้อง ด่าร้ายเขาก็ย่านบาป
หอมมะลิ หอมมะลิเฮ็ดไข่บ่เคยนี่
เออ แม่นบ่เห็ดข่า มีเห็ดข่าดอกหนึ่งเห็ดข่าน่ะชุมนั้นน่ะเห็ดไข่
เบิ้งหำโอ้มันสิล่มใส่มีนี่ โอ้ย มันสิแล้วสิเฮ็ดนี่
หอมมาก
ไม่ไหลนะก็หกแห้งแล้วนะฮะ
หอมมาก
อาดู
ตื่นแต่เช้าบ่ แปดโมง หกแห้ง
อืม ป้า <laughs> ดอกนี่นะ
สวยไหมน่ะ
เป็นแป้นเลย
อืม
แม่อามา
เสียแต่เพิ่นจะขุด
กินน้ำ
บ่ได้กินดอก
พอแล้วขุดเอาลึกๆเลยเนาะ
เออแม่นแล้วเนาะ
มันงามมันสวยเลยดินทรายนะ
ก็ไม่ได้
ครับ
สวยค่ะ จูออกเด้อ จูออกเด้อนั่งดี
อื้อหือ โหดนี่ พี่น้องเอ้ย
ๆเนี่ย
อืม วัน
ดินทราย
เดี๋ยวป้องไป เพื่อเรื่องน้องหลังนะเขาบจักแนวเด้อ
แม่เป็นดินได้ดอก
โอ้
ไปไป
ไปกิน
หืม
จะไปยินยินใจ
เดี๋ยวเอาไปเล่นดินทราย
ว่าไม่เอาเด้อไม่เอาเด้อ
เอาไว้ลูก
โอ้โห
ครับ
ทีมโลก ไปเล่นรถบัดนี้
เอาไม้น่ะ
มันก็แดดให้ลูก
เอาไม้ไปทางแผ่นโซลาร์เซลล์เลยนะ ตัวนี้นะให้มันโดนแดดนะ
อย่าขึ้นมาสิโอ้ยเห็นอยู่เห็นยังนี่ ถ้าดอกจูบมันก็สิล้างง่ายลองเอาลงน้ำสลาวสลาวสลาวเนาะ
นี่นะนี่ซีโร่
แต่ดอกบานยามมันแตก
บ้านนะนี่ แล้วก็ฟาดมาใส่สายไฟแล้วหน้าเนี่ย เอาสตาร์ทลงโนเด้อ นี่ โอ้
ใส่เกิบป้าป้า
ตาแล้วก็เอามาไฟใส่โลดไว้
เดินเหยียบน้ำป้า ใส่เกิบใส่เกิบป้า
ลองมาลงจุดสายไฟได้
มามามาใส่เกิบเร็วๆ
มันใหญ่เนาะฮะเดี๋ยวมันถึงสายนะ
อือฮึ ดอกสวยมากเลย
ใส่เกิบก็
กี่นะพ่อ
ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม
ไปเจอกันตอนล่างอีกพี่น้อง
พอกันไหมคลิปหน้ากับน้องสลาสบายดี